เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ระหว่างที่แอดมินเอของเราเนี่ยนะคะ แปลงร่างเป็นผู้บริหารแล้วก็ผู้จัดการทีมของแต่ละทีมค่ะ เราทั้งสองคนเนี่ยก็ยังไม่ลืมที่จะอัปเดตข่าวคราวรอบๆลีกนะคะ เริ่มกันที่ข่าวนี้เลยค่ะ หลายๆคนเนี่ยถามเข้ามาเยอะมากแล้วก็อยากจะรู้มากเลยค่ะแอดมินเอว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยเป็นอย่างไรคะจะเริ่มต้นกันเมื่อไหร่
ครับ ณวันที่เราทำวิดีโอเนี่ยยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับแต่แว่วๆออกมานะครับว่าจะเป็นในช่วงเดือนมกราคมครับเป็นวันจันทร์ที่
ค่ะ
สิบแปด มกราคมครับซึ่งเป็นวันมาร์ตินลูเทอร์คิงครับซึ่งถือว่าเป็นวันหยุดของประเทศเขานะครับวันมาร์ตินลูเทอร์คิงเนี่ยนะครับจะตรงกับทุกวันจันทร์ที่ สาม ของเดือนมกราคมในแต่ละปีครับมาร์ตินลูเทอร์คิงเนี่ยนะครับถือว่าเป็นผู้นำในการเรียกร้องสิทธิและความเท่าเทียมกันของคนผิวสีตั้งแต่ยุคก่อนเลยครับและมากไปกว่านั้นเนี่ยนะครับยังมีข่าวแว่วๆว่าทาง เอ็น บี เอ เนี่ยจะเล่นให้ครบเลยทั้ง แปดสิบสองเกมโอ้โหถือว่ายาวนานจริงๆนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่แว่วๆออกมาแต่เราก็ต้องมารอดูว่าถ้าเกิดมันเป็นทางการจริงๆเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ค่ะ ลองมานั่งคิดดูค่ะมิเน่ถ้าเกิดเล่น แปดสิบสอง เกมจริงเนี่ยนั่นหมายความว่าฤดูกาลต่อไปเนี่ยก็ต้อง delay ยาวนานไปอีกสิคะเนี่ย
เนี่ยแหละครับ นี่แหละครับนี่คือสิ่งที่แบบมันเป็นคำถามอยู่ในใจแฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยครับทีนี้พอพูดถึงแฟนๆเนี่ยในส่วนของแฟนๆในการเข้าชมเกมในสนามเนี่ยล่าสุดอดัมซิลเวอร์เนี่ยเขาก็ยังไม่สามารถที่จะออกมาระบุได้นะครับว่าแฟนๆเนี่ยจะสามารถเข้าชมเกมการแข่งขันในสนามได้หรือเปล่าตอนนี้ต้องรอดูสถานการณ์จริงครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางประเทศอเมริกาเนี่ยกำลังเข้าสู่ฤดูหนาวครับ
ค่ะ ค่ะ น่าเป็นห่วงเลยจริงๆนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ของบ้านเขาเนี่ย
อืม
ก็ยังคงรุนแรงต่อเนื่องนะครับประกอบกับการเข้าสู่ฤดูหนาวของบ้านเขาเนี่ยมันน่าจะมีการระบาดรุนแรงเพิ่มขึ้นครับตรงนี้คือสิ่งที่อดัมซิลเวอร์เนี่ยนะครับเขารอดูสถานการณ์แล้วค่อยปรับกันอีกทีครับในจุดนี้คือส่วนของแฟนๆใช่ไหมครับทีนี้มาพูดของส่วนการแข่งขันบ้างครับล่าสุดอดัมซิลเวอร์เนี่ยเขาก็ได้ออกมาบอกครับว่าเขาจะพยายามให้ทุกอย่างเนี่ยกลับไปสู่สภาวะปกติให้มากที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อการแข่งขันเนี่ยครับที่มีคำรณรงค์อยู่ข้างหลังของนักกีฬาเนี่ยเขาก็จะปรับไปสู่เหมือนเดิมครับเป็นชื่อนักกีฬาปกติการรณรงค์เนี่ยก็ยังคงทำควบคู่กันไปครับแต่เป็นส่วนของด้านนอกสนามครับส่วนการแข่งขันเนี่ยเขาจะพยายามครับเขาบอกเลยว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
จะพยายามให้กลับสู่สภาพปกติให้มากที่สุดและมากไปกว่านั้นครับทางอดัมซิลเวอร์เนี่ยเขาก็ได้บอกไปเขาว่าเรื่องการแข่งขันเนี่ยเขายังไม่ได้ตัดเรื่อง bubble ทิ้งนะครับ
อืม
ยังมีเรื่อง bubble การแข่งขันใน bubble เนี่ยยังอยู่ในหัวยังอยู่ในแผนของพวกเขาเพราะว่าสถานการณ์อย่างที่บอกว่าเราไม่รู้จริงๆครับว่าในอนาคตในการระบาดของไวรัสมันจะเป็นยังไงเรื่องของวัคซีนจะเป็นยังไงเรื่องของชุดตรวจที่มันจะแบบตรวจจับเจอได้ไวมากขึ้นว่าคนไหนติดเชื้อไวรัสเนี่ยตรงนี้เขายังไม่มีคำตอบดังนั้นเนี่ยเขาก็ยังคงไม่ทิ้งเรื่องการแข่งขันใน
ค่ะ
bubble ครับ
อืม
แต่เราอาจจะเห็น bubble รูปแบบใหม่ๆครับอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับสมมุติว่าทีมกีฬาที่มันอยู่ในโซนเดียวกันเนี่ยอย่างชิคาโกคลีฟแลนด์อินเดียนามิลวอกกี้หรือจะเป็นดีทรอยต์อย่างนี้เนี่ยนะครับทั้ง
ค่ะ
ห้า ทีมเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันหมดเลย เวลาเดินทางไปเนี่ยมันก็สะดวกนิดนึงเขาอาจจะเอาเมืองอย่างชิคาโกเป็นเมืองใหญ่เนี่ย
อ่า
ก็อาจจะเอาเมืองชิคาโกเนี่ยเป็น bubble หลัก แล้วก็ให้จัดตารางการแข่งขันเนี่ยให้ทุกทีมที่อยู่ในโซนเดียวกันเนี่ยแข่งขันกันอยู่ในโซนนี้ไปก่อน แล้วก็อาจจะขยับไปโซนอื่น ขยับขยับกันไปเนี่ยครับหมุนเวียนกันไปอาจจะสร้าง bubble แยกขึ้นมาครับไม่ใช่ให้ไปรวมกันอยู่ สามสิบ ทีมในในดิสนีย์แบบนี้เพราะมันค่อนข้างยากเหมือนกัน
อืมค่ะ
แต่เพื่อนๆต้องมองอย่างนี้ครับว่าการลงทุนการสร้าง
อืม
bubble ขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่ถูกๆนะครับ ยกตัวอย่างอย่างตอนที่ Disney Bubble เนี่ยเขาใช้เงินเบ็ดเสร็จเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญนะครับ หรือประมาณ ห้าพันห้าร้อย ล้านบาท แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าการลงทุนสร้าง bubble ขึ้นมาเนี่ยมันคุ้มค่าขนาดไหนกับ เอ็น บี เอ ตามข่าวเนี่ยครับการสร้าง bubble ขึ้นมาเนี่ยสามารถ save เงินให้กับทาง เอ็น บี เอ เนี่ยได้กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเหรียญหรือประมาณ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย
อืม
ล้านบาทเนี่ยนะครับโอ้โหลงทุน ห้าพันห้าร้อย ล้านบาท แต่สามารถ save เงินได้ถึง สี่หมื่นหกพันห้าร้อย ล้านบาทแบบนี้ได้เนี่ย
โอ้โหสุดแสนจะคุ้มเลยค่ะ
ถือว่าคุ้มนะครับ นี่คือสิ่งที่ทาง เอ็น บี เอ เนี่ยเขาก็มองดูครับว่าโอ้โหเขาสามารถ save เงินได้ขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าอย่างน้อยแม้แฟนๆจะไม่สามารถเข้าชมในสนามได้เนี่ยแต่พวกเขาก็ยังมีเกมการแข่งขันต่อเนื่อง
ค่ะ
สัญญาการถ่ายทอดสดสปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยก็ไม่ผิดกฎกับเขา
อืม
เอ็น บี เอ ก็ยังได้รับเงินต่อเนื่องครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
อืมอยากได้รับเงินนะคะ
และก็อย่างที่บอกครับว่าต้องรอดูตามสถานการณ์จริงๆครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพวกเราทุกคนทั้งโลกนะครับต้องเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงตลอดเลยครับเกี่ยวกับไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละครับ
ฟังดูแล้วเนี่ยค่ะถือว่าเป็นงานหนักของ เอ็น บี เอ ในฤดูกาลหน้าเลยนะคะ
หนักหนักครับ
เพราะว่าไม่รู้เลยค่ะว่าสถานการณ์เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปในทางไหนหรือว่าจะต้องทำอย่างไรนะคะ
อืม ถูก
แต่ดูแล้วเนี่ยค่ะอดัมซิลเวอร์เขาก็น่าจะดึงเวลาให้มากที่สุดนะคะเผื่อรอว่าจะมีชุดตรวจไหมแล้วก็แฟนๆสามารถเข้าไปในสนามได้นะคะ
ใช่
จะได้มีรายได้จากการขายตั๋วขายของที่ระลึกนะคะ หลายๆอย่างเลยค่ะที่ทาง เอ็น บี เอ เนี่ยจะต้องหายไปค่ะรายได้ในส่วนนี้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับความปลอดภัยของทุกๆฝ่ายทุกๆคนด้วยค่ะ
ถูก ใช่ครับ
ก่อนที่จะไปถึงฤดูกาลหน้าค่ะ เรามาดูแชมป์ปีล่าสุดของฤดูกาลนี้อย่าง แอล เอ Lakers ค่ะ ดูสิคะเขามีการฉลองแชมป์กันอย่างไรบ้าง ล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะ เราเห็นว่อนเลยนะคะ ในโลกออนไลน์ค่ะ lebron james เนี่ยถือถ้วยแชมป์ในงานปาร์ตี้ส่วนตัวของทีมค่ะ ในการฉลองแชมป์ที่ลาสเวกัส ดูจากภาพน่าจะเป็นโรงแรมมาคีโฮเทลที่ลาสเวกัสนะคะ และก็น่าจะมาครบทั้งทีมด้วยค่ะ แม่ดูสิคะ ได้แหวนวงที่สี่แล้วเนี่ยก็ happy แบบนี้นี่เอง ยังไงก็ขอให้ระวังเรื่องไวรัสด้วยนะคะ ไหนๆก็รอดพ้นจากเชื้อไวรัสมาได้ถึงขนาดนี้แล้วค่ะ ส่วนแฟนๆในเมือง แอล เอ ค่ะ ก็คงต้องรอพาเหรดกันอีกต่อไปสักนิดนะคะ
พอพูดถึงทีม แอล เอ Lakers เนี่ยนะครับการฉลองแชมป์ของพวกเขาเนี่ยยังไม่ทันสิ้นสุดลงเลยครับก็มีแต่ข่าวมากมายเลยครับว่าเล็งคนนั้นบ้างเล็งคนนี้บ้างจะเอาคนนั้นมาร่วมทีมบ้างจะเอาคนนี้มาร่วมทีมบ้างอย่างล่าสุดเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของ
อืม
chris พอลครับ chris พอลเนี่ยอาจจะมีโอกาสกลับมาสู่เมือง แอล เอ อีกครั้งหนึ่งครับแต่คราวนี้ไม่ใช่
อืม
Clippers ครับแต่เป็น Lakers ครับหลายๆคนเนี่ยก็ถามเข้ามาว่ามันเป็นไปได้ไหมการที่
ค่ะ
chris พอลเนี่ยจะมาอยู่กับ แอล เอ Lakers เนี่ยส่วนตัวก็มักจะบอกครับว่าถ้าเกิดทุกคนเห็นเควินดูแรนต์เนี่ยไปร่วมกับ Warrior ได้เนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับแต่ถ้าเกิด
Anything possible <laughs> ค่ะ
chris พอลจะมาร่วมกับ แอล เอ Lakers จริงๆเนี่ยต้องมาจากการเทรดเพราะว่าตัวของ chris พอลยังอยู่ในสัญญาใช่ไหมครับและค่าสัญญาของ
อืม
chris พอลในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยสี่สิบเเอ็ดจุดสาม ล้านเหรียญครับ ถือว่าสูง
สูงมากค่ะ
มากๆถ้าเกิดมาจริงๆเนี่ยนั่นหมายความว่าทาง lakers เนี่ยโอ้โหจะต้องเสียผู้เล่นแบบเพียบเลยนะครับในการเทรด
อืม
รวมไปถึงสิทธิ์ draft รวมไปถึงอะไรต่างๆ มากมายเลยเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องมีอย่าง kcp บ้างมีแดนนี่กรีน
ค่ะ อืม
เอเวอรี่แบรดลีย์อเล็กซ์คารูโซคาคูสมาอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับรวมไปถึงจเวลแม็กกีด้วยก็เป็นได้พูดง่ายๆเนี่ยทางบ้านเขาจะเรียกว่า
ค่ะ
lakers เนี่ยเสีย depth ของทีมไปเยอะ
ค่ะ
คำว่า depth เนี่ยหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยครับว่ามันหมายถึงอะไรเห็นพูดกันเยอะเลย depth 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 เนี่ยคือจริงๆคำว่า depth เนี่ยนะครับมันหมายถึงผู้เล่นในทีมเนี่ยที่สามารถก้าวขึ้นมาทดแทนนักกีฬาตัวจริงเหล่านี้ได้ครับพอนักกีฬาตัวจริงออกไปพักปุ๊บเนี่ยมีคนอื่นๆขึ้นมาทดแทนได้หมดไม่ว่าจะเป็นอเล็กซ์คารูโซดไวท์ฮาวเวิร์ดจเวลแม็กกีหรือจะเป็นคาคูสมาอะไรแบบนี้นะครับตรงนี้คือจุดแข็งของ
อือฮึ ค่ะ อืม
แอล เอ Lakers ในฤดูกาลที่จบไปครับถ้าเกิดเขาเสียกลุ่มพวกนี้ไปเนี่ยเพื่อจะเอา
อือฮึ
chris พอลเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะมองว่ามันจะคุ้มไหมเนี่ยอันนี้ต้องมาคิดเป็นการบ้านอีกครั้งครับและมากไปกว่านั้นเนี่ยไม่ใช่แค่ chris พอลนะครับยังมีคนอื่นอีกครับอย่าง derrick rose นี้ก็มีครับ
ค่ะ
derrick rose ยังไม่พอครับเขายังต้องมีการบ้านอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นการเซ็นสัญญาของ rondo
อืม
จะเป็นการเซ็นสัญญากับ kcp เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยมี player option และก็เชื่อว่าทั้งสองคนเนี่ยที่มีผลงานดีมากๆ โดยโดยเฉพาะใน playoff เนี่ยก็น่าจะเลือกเป็น free agent และถ้าสมมุติว่ามีทีมอื่นให้ราคามากกว่านี้เนี่ยทาง
อือฮึ
rondo เองหรือ kcp เนี่ยก็อาจจะเอาก็ได้นะครับเราต้องมารอติดตามชมอย่าง
อืม
rondo เนี่ยล่าสุดก็มีทีมอย่าง New York Knicks เนี่ยก็ต้องการ
ค่ะ
ผู้เข้ามาโอ้โหต้องการนิวต้องการ rondo เข้าไปบัญชาเกมอะไรอย่างเงี้ยคือหลาย
อืม
ๆ ทีมตอนนี้เนี่ยต้องการผู้เล่นลักษณะอย่าง rajon rondo มากๆครับคือลงมาปุ๊บเนี่ยนอกจากบัญชาเกมได้แล้วยังสร้าง
ใช่ค่ะ
play ให้คนอื่นได้ตัวเองก็ทำแต้มได้เนี่ยตรงนี้คือสิ่งที่ rajon rondo เนี่ยเขาสร้างมูลค่าของตัวเองเข้ามาในเพลย์ออฟที่ที่ผ่านมาเนี่ยสร้างมูลค่าของตัวเองมาก
มากๆเลยค่ะ
ๆ เลยครับ เท่านั้นยังไม่พอครับสำหรับ
อือฮึ
แอล เอ Lakers เนี่ยตอนนี้เนี่ยมีข่าวว่าทาง Golden State Warrior เนี่ยให้ความสนใจกับ Dwight Howard ครับอยากจะเอา Dwight Howard ไปร่วมทีมหูเพราะว่าผลงานของ
ค่ะ
Dwight เนี่ยมันมีค่าจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นทัศนคติในการเล่น ความมุ่งมั่น ความทุ่มเทในการต่อสู้เนี่ยบทบาทไหนทีมต้องการให้ลงเมื่อไหร่เนี่ยเขาพร้อมหมด
อืม
ถ้าสมมุติว่าเอาดไวท์สภาพแบบนี้เนี่ยความคิดแบบนี้เนี่ยย้ายไปอยู่กับ Golden State Warrior นี่ก็น่าสนุกนะครับเนี่ย
โอ้โฮน่ากลัวเลยสิคะมิเน่
โอ้โห การบ้านของ แอล เอ Lakers เนี่ยค่อนข้างเยอะครับ แต่ขอเวลาอีกนิดนะครับ เดี๋ยวแอดมินเอจะกลายร่างเป็นผู้บริหารทีมสักหน่อยนะ ทีม แอล เอ Lakers เนี่ยหลาย ๆ คนอยากฟังเหลือเกิน ขอเวลานิดนึงนะครับ
ค่ะ ขอเวลาอีกสักค่ะการที่ได้แชมป์เนี่ยก็ว่ายากแล้วนะคะมิเน่การที่เก็บตัวผู้เล่นไว้เนี่ยและการที่จะบริหารทีมในช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยค่ะ
โอ้โห สนุกครับ
ดูแล้วเนี่ยก็เป็นงานอีกงานหนึ่งที่ยากสำหรับ
ใช่
แอล เอ Lakers เลยทีเดียวค่ะนั่นก็คือในส่วนของทีมระดับแชมป์ค่ะทีนี้เราหันมามองทีมที่ยังไม่มีโค้ชเลยนะคะแล้วก็กำลังมองหาโค้ชอยู่ค่ะตอนนี้นะคะเหลืออยู่สามทีมค่ะนั่นก็คือ New Orleans Pelicans okc Thunder แล้วก็ Houston Rockets ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย Indiana Pacers ก็ได้โค้ชคนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะนั่นก็คือ Nate Bjorkgren ผู้ช่วยโค้ช Toronto Raptors ค่ะที่ก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าโค้ช เอ็น บี เอ ครั้งแรกในชีวิตในอดีตเขาก็เป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับ Phoenix Suns ค่ะแล้วก็มาเป็นผู้ช่วยโค้ชให้กับ Toronto Raptors ทำทั้งฝ่ายพัฒนาผู้เล่นนะคะดูแลทีมเรื่อง Summer League ต่างๆและสุดท้ายก็มาเป็นหัวหน้าโค้ชค่ะมาเงียบๆเลยนะคะเนี่ยคนนี้ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ของ Indiana Pacers จริงๆนะคะตอนแรกเนี่ยค่ะพวกเราก็ยังคิดว่าจะเป็นโค้ชไมค์แดนโทนี่ซะอีกค่ะ
ใช่ครับ อืม
ทีนี้เราหันมามองในส่วนของ Houston Rockets บ้างนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยค่ะ น่าจะใกล้ได้ตัวโค้ชใหม่เต็มที่แล้วค่ะ เพราะว่าทางทีมตอนนี้นะคะ ได้สรุปเหลืออยู่ สาม คนค่ะ ได้แก่เจฟ แวนกันดี้ผู้บรรยายเกมอดีตโค้ชของทีมเมื่อนานมาแล้วค่ะ สตีเฟนไซรัส ผู้ช่วยโค้ชของ Dallas Mavericks ลูกชายของอดีตโค้ชที่มีชื่อของวงการเลยนะคะ อย่าง paul ไซรัสค่ะ นี่ก็ลุ้นอยู่ค่ะ และสุดท้ายก็คือจอห์นลูคัสที่ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลนักกีฬาของ Rockets ค่ะ ฝ่ายพัฒนาผู้เล่น ในอดีตเนี่ยเขาเคยเป็นโค้ชให้กับ Cleveland Cavaliers อยู่พักหนึ่งก่อนที่ทีมจะ draft ตัว lebron James เข้ามาค่ะ และนี่ก็คือโฉมหน้าของทั้ง สาม คนค่ะ ที่กำลังมีลุ้นเป็นหัวหน้าโค้ชของทีม Houston Rockets ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ
พอพูดถึงทีม Houston Rockets นะครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย Daryl Morey เนี่ยเขาก็ได้ประกาศก้าวลงจากตำแหน่งผู้จัดการทีมทั่วไปของ
อืม
Houston Rockets เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยนะครับและล่าสุดเนี่ยนะครับเขาได้เขียนคำอำลาครับหนึ่งหน้ากระดาษหนังสือพิมพ์ของเมืองฮิวสตันเลยนะครับโอ้โหเรียกว่าขอบคุณทุกอย่างเลยครับใจความหลักๆที่เขาเขียนคำอำลาในหน้าหนังสือพิมพ์อันนี้เนี่ยนะครับเขาก็ได้พูดถึงการเข้ามาร่วมทีมที่มีตำนานแชมป์อย่าง
อืม อืม
hakeem olajuwon ครับมาร่วมงานกับเหยาหมิงเทรซี่แมคเกรดี้ต่างๆเนี่ยนะครับและเขาก็ยังขอบคุณเพื่อนร่วมงานทุกคนที่ผ่านเข้ามาในการทำงานร่วมกับเขาครับขอบคุณเจ้าของทีมคนเก่าอย่างเลสลี่อเล็กซานเดอร์ครับรวมไปถึงเจ้าของทีมคนใหม่อย่างทิลแมนเฟอร์ติต้าครับและครอบครัวที่ให้การสนับสนุนเขาทุกอย่างครับและสุดท้ายครับที่ถือว่าได้ใจและก็ประทับใจที่สุดนั่นก็คือการพูดถึง james harden ครับเขาบอกเลยว่า james harden เนี่ยคือคนที่เปลี่ยนชีวิตเขาเลยนะครับ james harden นี่คือคนที่ปฏิวัติแล้วก็เปลี่ยนแปลงรูปแบบการเล่นบาสในยุคนี้จริงๆเกมบาสในปัจจุบันเนี่ยต้องปรับรูปแบบในการเล่นเพราะ james harden ตามสวนสาธารณะตามสนามบาสต่างๆเนี่ยก็มีการเลียนแบบการเล่นของ harden เด็กยุคใหม่ๆเนี่ยต่างก็ศึกษาการเล่นและก็เลียนแบบการเล่นของ james harden ครับเขายังบอกอีกนะครับว่าเขาไม่อยากจะเชื่อเลยครับว่าต่อจากนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้มีช่วงเวลาที่จะมานั่งคุยแผนต่างๆกับ james harden อีกแล้วเนี่ยและมากไปกว่านั้นครับเขายัง happy ที่สามารถเอาตัวดไวท์ฮาวเวิร์ด chris พอลแล้วก็เวสต์บรูกเนี่ยมาร่วมงานได้และเขาก็ happy ที่ได้ทำงานร่วมกับคนเหล่านี้ครับก่อนที่สุดท้ายเนี่ยนะครับจะบอกว่าเขาก็ยังขอเชียร์ james harden ในการคว้าแชมป์ให้กับ Rockets ให้จงได้ครับเพราะมันคือเรื่องราวที่ควรจะจบลงแบบนั้นครับ
ฟังแล้วก็ประทับใจจริงๆนะคะมิเน่
ใช่ครับ เพราะว่าในความคิดของ Daryl Morey เนี่ยครับ james harden เนี่ยคือผู้เล่นเกมบุกที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาและในความคิดของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไมเคิลจอร์แดน kobe bryant เนี่ยยังสู้
อือฮึ
james harden ของเขาไม่ได้เลยนี่คือคำสดุดีที่เขามีต่อ james harden ครับนี่คือความรู้สึกความในใจที่เขามอง james harden เลยอันนี้ถือว่าเป็นแบบเป็นคำอำลาที่ที่ จี เอ็ม คนนี้เนี่ยเขามีความรู้สึกต่อ
อืม
james harden แบบลึกซึ้งจริงๆนะครับไม่น่าเชื่อจริงๆทีนี้ครับสิ่งที่น่าสนใจของ Houston Rockets หลังจากที่ จี เอ็ม Daryl Morey คนนี้เนี่ย
ค่ะ
ก้าวลงจากตำแหน่งเนี่ยแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างแน่นอนครับที่จะเกิดขึ้นของ Houston Rockets เนี่ยจะเป็นอย่างไรขอรออีกนิดนึงนะครับรออีกนิดนึงว่าทีมของพวกเขาเนี่ยจะได้โค้ชคนใหม่คนไหนเดี๋ยวแอดมินเอเนี่ยจะกลายร่างเป็นเจ้าของทีม
อืม
Houston Rockets และจะมาทำการบ้านให้ทุกคนฟังครับว่าแนวทางของพวกเขาเนี่ยมันน่าจะเป็นอย่างไรจะทำแบบไหนดีเพื่อจะต่อสู้ในฤดูกาลถัดๆไปเนี่ยครับรอชมกันครับ
ค่ะ หลายๆคนอาจจะได้ยินข่าวการเปลี่ยนแปลงการใช้ลูกบาสของ เอ็น บี เอ แล้วนะคะ ที่จะเปลี่ยนจาก Spalding เนี่ยเป็น Wilson ค่ะ แต่ว่าจะยังไม่ได้เกิดขึ้นในฤดูกาลหน้านะคะ จะเกิดขึ้นในฤดูกาลถัดไปค่ะ ในฤดูกาลหน้าเนี่ยค่ะทาง เอ็น บี เอ ก็ยังคงใช้ลูกบาสของ Spalding อยู่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นไปนะคะ ไม่ใช่ฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ ย้อนกลับไปวิลสันคือลูกบาสเจ้าแรกเลยนะคะ ที่เข้ามาใน เอ็น บี เอ ค่ะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็น Spalding จนถึงฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ แล้วก็จะกลับไปใช้วิลสันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็อย่างละ สามสิบ กว่าปีเลยนะคะสำหรับวิลสันคือบริษัทผลิตอุปกรณ์กีฬาที่ดั้งเดิมมาจากประเทศฟินแลนด์ค่ะ แตกลายออกมาตั้งสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองชิคาโก และปัจจุบันทางอันทาสปอร์ตบริษัทกีฬายักษ์ใหญ่ของจีนเนี่ยก็มาเทคโอเวอร์ไป ก็มารอดูกันอีกทีนะคะ หลังจากจบฤดูกาลที่จะถึงนี้ค่ะ ก็จะเป็นวิลสันแล้วค่ะ
และสุดท้ายครับกับเกียรติประวัติของ kobe bryant อีกครั้งหนึ่งครับ
อือฮึ
ล่าสุดนะครับทางพิพิธภัณฑ์แห่งชาติครับทางด้านประวัติศาสตร์ african american ครับที่สถาบันสมิธโซเนียนครับได้นำเจอร์ซี่ของ kobe bryant เนี่ยนะครับเอาเข้ามาอยู่ในพิพิธภัณฑ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเท่าที่เห็นในภาพเนี่ยครับจากโลโก้ถ้วยนัดชิงบนอกด้านขวาตรา เอ็น บี เอ อยู่ด้านซ้ายแบบนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นเสื้อในนัดชิงปี สองพันแปด นะครับเท่าที่เห็นเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับกีฬากับคนผิวสีเนี่ยเหมือนเป็นของคู่กันจริงๆนะครับพวกเขาได้แสดงทั้งผลงานเนี่ยนะครับทั้งสื่อให้เห็นทั้งวัฒนธรรมทรงผมการแต่งตัวดนตรีเรียกว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยได้แสดงให้เห็นว่าคน african american เนี่ยกับประวัติศาสตร์ต่างๆของพวกเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอเมริกามาโดยตลอดครับและสำหรับตัว kobe bryant เนี่ยครับถือว่าเป็นนักกีฬาที่มากกว่านักกีฬาทั่วๆไปปกติครับเขาคือไอคอนคนหนึ่งของวงการบาส เอ็น บี เอ จริงๆครับ
และทั้งหมดนี้นะคะ คืออัปเดตข่าวคราวในตอนนี้ค่ะ เพื่อนๆอยากทราบข่าวคราวอะไรนะคะ คอมเมนต์ลงมาคุยกันด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้ค่ะ กดไลค์
กดซับ
ที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงกลางนี้นะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารของ เอ็น บี เอ จากพวกเราค่ะ นึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามชมพวกเราทั้งสองคนค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ